สวัสดีครับ วันนี้ยามเย็นๆน้าเล็กเดินออกกำลังกาย แล้วก็มานั่งรับลมอยู่ตรงมุม ศาลาตรงนี้นะ ลมเย็นสบายเลย แต่ว่า มันมี นั่งแล้วมันรู้สึกว่ามันได้กลิ่นดอกไม้หอมๆ ก็เลย แหงนหน้าดูโอ้โหใช่เลยฮะ ต้นนี้คือต้นจำปีนะ ดอกทั้งสวยทั้งหอม นะเดี๋ยวไปดูกันว่า เราจะเจอดอกหรือเปล่านะ นี่ฮะนั่งสบายๆรับลม เย็นสบายตรงนี้นะอยู่ริมบ่อน้ำเนี่ย โน่นนะฝั่งนู้นก็คือโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ นะ หน้าโรงพยาบาลก็จะมีภูเขา นะ สวยๆงามๆอยู่ด้านหน้าเนี่ย บรรยากาศดีฮะที่นี่ วันนี้ก็ครึ้มๆนิดหน่อยนะ อ่ะเรามาดู ที่มาของกลิ่นหอมกันสักหน่อย นี่ฮะ ต้นนี้แหละนะ ต้นนี้คือต้นจำปีนะ นี่ฮะ ปลูกกันมา10 กว่าปีแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นต้นที่แบบยอดนิยมนะใคร พอออกดอกทีไรคนก็จะมาแบบ มาเก็บนะมาสอยเอาดอก นะ ไปไหว้พระมั่งนะไป เอาไปดมนะไป ทำพวงมาลัยบ้างนะนี่ฮะ เนี่ยตอนนี้กำลังออกดอกเลยนะเดี๋ยวไปดู ต่ำๆว่าจะเห็นดอกให้ชมหรือเปล่า นี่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  เห็นแล้วเห็นแล้วนะ ดอกสวยๆ เนี่ย เวลาเก็บดอกจำปีเขาจะเก็บดอกที่มันยัง ไม่ได้บานเต็มที่นะดอกบานนิดหน่อย นะนี่ฮะ ดอกนี้ก็ถือว่าเก็บได้นะ นี่นี่ เดี๋ยวน้าเล็กจะ หาวิธี สอยเอาหน่อยนะ นี่ นี่มือ นี่ดอก สวยๆเนี่ยแบบนี้ กลิ่นหอมโน่นข้างบนก็มีฮะนะ โน่นโน่นดอก เอาดอกเดียวพอ นี่ฮะ แค่ดอกเดียวนี่ก็หอมชื่นใจละ นี่ฮะดอกแบบนี้ เนี่ยกลิ่นหอมชื่นใจเลยนะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลคู่บ้านคู่เมืองของไทยเรามานานนะดอกจำปีจำปาเนี่ยนะ หลายคนก็ชอบปลูกกันนะ เห็นไหมขนาด การบินไทยยังบอกว่า นะใช้สัญลักษณ์คือดอกจำปีนะ ถือว่าเป็นไม้มงคลน่าปลูก ดอกสวยดอกหอม ใคร อยากจะหาไม้ที่เป็น ไม้ที่ มีกลิ่นหอมเป็นไม้มงคลนะ น้าเล็กก็ ฝากไว้อีกหนึ่งชื่อนะก็คือ ดอกจำปีนี่เองนะแต่ว่าการที่เราจะปลูกเราก็ต้องดูสถานที่ว่า มัน จะรองรับต้นสูงได้ขนาดนี้ไหมเนี่ยต้นนี้สูงเป็น เกือบ10 เมตรเลยนะ ต้นเขาจะสูงแบบนี้นะ ขึ้นหาแสง นะแต่ถ้าเกิดว่าเรา สามารถตัดแต่งได้ก็ดีเหมือนกันนะ สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ หอมชื่นใจมาก